สวัสดีค่ะ หวยลาวนะคะ รอบชดเชย วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ตรงกับวันพุธนะคะ ที่สามของทุกๆเดือนนะคะ ที่จะมีการออกรางวัลของหวยลาว ที่เป็นรอบชดเชยงวดโควิดนะคะ ประมาณน่าจะเป็นช่วงของเดือนเมษายนนะคะ สำหรับในรอบนี้ ตัวเลขนะคะ ที่เรานำมาในรอบนี้ก็ใช้ตัวเลขสถิตินะคะ ย้อนหลังงวดวันที่ สิบเก้า นะคะด้วย แล้วก็นับรวมงวดนี้นะคะ ตัวเลขที่เรานำมาให้ดูก็จะมี สาม งวดสำหรับชุดตัวเลข สี่ ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจากผลงานจากงวดที่แล้วสำหรับชุดนี้นะคะ ใครที่ติดตามอยู่ เป็นตัวเลขที่เราลงให้ในงวดวันที่ สิบเก้า นะคะ ก็ใช้แนวทางวันที่ สิบห้า นะ คำนวณ ผลนะคะที่ออกวันที่ สิบเก้า ก็คือ สามแปดศูนย์เก้า ตัวเลขที่เราคำนวณได้นะคะ ก็จะมี ศูนย์เก้าเจ็ดสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่จับแยก สาม ตัวเนี่ย จะไม่ได้ เพราะว่ามันออก แปดศูนย์เก้า นะคะ เราได้แค่ ศูนย์เก้าเจ็ด เท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นโต๊ะแต่ก็ไม่เข้าด้วย เพราะว่าเลขแปดเราไม่มี เราไปได้ชุดตัวเลขนี้นะคะ ศูนย์เก้า ที่เป็นตัวเลข สอง ตัวนะคะ ที่เราจับแยกให้ ศูนย์เก้า มาตัวตรงนะคะ สำหรับชุดนี้สูตรก็ด้านซ้ายมือ สอง สูตรแรกด้านบนนะคะ พันร้อยคูณสี่ หน่วยคูณสามบวกหก พันร้อยสิบคูณสี่บวกหนึ่งนะคะ สองสูตรนี้ ใครที่จะเอาไปใช้ต่อก็สามารถจดแล้วก็เอาไปตามต่อได้เลยนะคะ แต่สำหรับในรอบนี้เราได้ทำการคำนวณขึ้นมาให้ใหม่ สูตรก็จะเป็นหมื่นคูณสองนะคะ พันบวกร้อยบวกหน่วยคูณสองบวกห้า หมื่นบวกพันคูณสองบวกร้อยบวกสิบคูณสองบวกหก หมื่นคูณสี่บวกร้อยบวกสิบบวกหก หมื่นบวกพันบวกร้อยบวกสิบบวกห้านะคะ ย้อนหลังสามงวดเช่นเคย เรามาเริ่มคำนวณนะคะ จากการที่ตัวเลขด้านซ้ายมือนะคะ สูตร เราเริ่มจากสูตรแรก หลักแรกก็คือหลักหมื่นนะคะ หมื่นคูณสาม สามคูณสามได้เท่ากับหก หลักพันคือเลขหนึ่ง หลักร้อยเป็นเลขเจ็ด หลักหน่วยนะคะ เป็นเลขหกคูณสองได้เท่ากับสิบสอง บวกกับห้า หกบวกหนึ่งนะคะ ได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกห้าได้สิบเอ็ด สูตรที่สองนะคะ เป็นหลักหมื่นคือเลขสาม บวกด้วยหลักพันคูณด้วยสอง หลักร้อย หลักสิบคูณด้วยสองนะคะ บวกด้วยเลขหกคงที่ สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกกับเจ็ดได้สิบสอง สองบวกหกได้แปด แปดบวกกับหกได้เท่ากับสิบสี่ สูตรที่สามเป็นหลักหมื่นนะคะ คือสามคูณสี่เป็นสิบสอง หลักร้อยคือเลขเจ็ด หลักสิบเป็นเลขแปดนะคะ สูตรนี้บวกด้วยหกคงที่ สองบวกกับเจ็ดได้เก้า เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด เจ็ดบวกกับหกได้เท่ากับสิบสามนะคะ สูตรที่สี่ก็เป็นหลักหมื่นคือเลขสาม บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักสิบ บวกด้วยห้านะคะ ก็ได้เป็นตัวเลขสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกกับเจ็ด สี่บวกเจ็ดได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดได้เท่ากับสิบเก้า เก้าบวกกับห้าก็ได้เท่ากับสิบสี่นะคะ ได้เป็นตัวเลขชุดหนึ่งสี่สามสี่ วันพุธอ่าวันที่สิบสองนะคะ ไม่ใช่วันพุธนะ วันต่อมาเนี่ยออกเป็นหนึ่งสี่สี่สามนะคะ เราได้ตัวเลขตรงที่หลักพันแล้วก็หลักร้อยนะ แล้วก็สิบหน่วยรอบนี้เขาสลับตำแหน่งกันอยู่นะคะ ไปดูที่งวดวันที่สิบสอง สูตรที่หนึ่งหลักหมื่นคือเลขแปดคูณสองได้สิบหก หลักพัน หลักร้อย หลักหน่วยรอบนี้คือเลขสามคูณสองได้เท่ากับหกบวกกับห้า หกบวกหนึ่งได้เจ็ด บวกสี่ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าได้ยี่สิบสองนะคะ ใส่สอง สูตรที่สองเป็นหลักหมื่นคือเลขแปด หลักพันคูณด้วยสอง หลักร้อย หลักสิบคูณด้วยสอง บวกด้วยหก แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกสี่ได้สิบสี่นะคะ สี่บวกกับแปดได้เท่ากับสิบสอง สองบวกกับหกได้เท่ากับแปด สูตรที่สามนะคะ เป็นหลักหมื่นคือเลขแปดคูณสี่ได้เท่ากับสามสิบสอง บวกที่หลักร้อยคือเลขสี่ หลักสิบเป็นเลขสี่ บวกด้วยหกคงที่นะคะ สองบวกสี่ได้หก หกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกหกได้สิบหก ต่อไปเป็นสูตรที่สี่ หลักหมื่น บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักสิบ บวกด้วยห้า แปดบวกกับหนึ่งนะคะ ได้เก้า เก้าบวกกับสี่ได้สิบสาม สามบวกกับสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้เท่ากับสิบสองนะคะ ชุดรวมที่เราคำนวณออกมาคือเลขสองแปดหกสองวันที่สิบห้านะคะ ตัวเลขด้านล่าง สองสองหกแปด หลักพันได้ หลัก ได้หลักพันตัวเดียวนะคะ ร้อยสิบหน่วย ก็ยังกลับกันอยู่ มาดูงวดต่อไปนะคะ วันที่สิบห้า สูตรที่หนึ่งใช้หลักหมื่นคือสี่คูณสองได้เท่ากับแปด บวกด้วยหลักพันนะคะ หลักร้อย หลักหน่วยคือเลขแปดคูณสองได้เท่ากับสิบหก บวกด้วยห้า แปดบวกสองได้สิบ สิบ บวกสองได้สิบสองนะคะ สองบวกกับหกได้แปด แปดบวกห้าได้เท่ากับสิบสาม สูตรที่สองเป็นหลักหมื่นคือเลขสี่ หลักพันคูณด้วยสอง หลักร้อยนะคะ หลักสิบคือหกคูณสองได้สิบสอง บวกด้วยเลขหกคงที่ค่ะ สี่บวกสองได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกสองได้สิบ สิบ บวกหก ได้สิบหก อ๋อได้แปดนะคะ บวกผิดนะ ไม่ได้บวกผิดนะคะ แต่คูณผิดนะ หลักพันคือสอง สองคูณสองได้สี่อ่ะ สี่บวกสี่ได้แปดนะคะ แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกสองได้สิบสองนะคะ สิบสองบวกหกได้เท่ากับสิบแปด แล้วก็สูตรที่สามนะคะ หลักพันอ่ะหลักหมื่นคือสี่คูณสี่ได้เท่ากับสิบหก หลักร้อยเป็นเลขสอง หลักสิบ เป็นเลขหก บวกด้วยเลขหกคงที่นะคะ หกบวกสองได้แปด แปดบวกหกได้สิบสี่ สี่บวกหกได้เท่ากับสิบ สูตรสุดท้ายหลักหมื่น บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักสิบ บวกด้วยห้า สี่บวกสอง ได้หก หก บวกสองได้แปด แปดบวกหกได้สิบสี่ สี่บวกห้า ได้เก้า เป็นชุดตัวเลขสามแปดศูนย์เก้านะคะ วันที่สิบเก้าตัวเลขที่ออกก็คือสามแปดศูนย์เก้า เราจัดชุดไว้ให้สำหรับเอาไว้ปักหลักนะคะ มาดูงวด สิบเก้านะคะ สูตรแรกหลักหมื่นคือเลขเก้าคูณสองได้เท่ากับสิบแปด หลักพันเป็นเลขสาม หลักร้อยเป็นเลขแปด หลักหน่วยคือเลขเก้า เก้าคูณสองได้เท่ากับสิบแปด บวกด้วยห้า แปดบวกสามคือสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดได้สิบเก้า เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด เจ็ดบวกห้าได้เท่ากับสิบสอง สูตรที่สองเป็นหลัก หมื่น บวกด้วยหลักพันคูณด้วยสอง สาม สองได้เท่ากับหก หลักร้อยคือเลขแปด หลักสิบคือศูนย์นะคะ บวกด้วยเลขหก เก้า บวก หก ได้ สิบห้า ห้า บวก แปด ได้ สิบสาม สาม บวกกับ หก ได้เท่ากับ เก้า สูตรที่สาม หลักหมื่นคือ เก้า เก้า คูณ สี่ ได้เท่ากับ สามสิบหก หลักร้อยคือเลข แปด หลักสิบคือเลข ศูนย์ บวกด้วย หก หก บวกกับ แปด ได้เท่ากับ สิบสี่ สี่ บวก หก ได้เท่ากับ สิบ ใส่เลข ศูนย์ นะคะ ตัวสุดท้ายหลักหมื่น บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักสิบ บวกด้วย ห้า เก้า บวก สาม ได้ สิบสอง สอง บวก แปด ได้ สิบ สิบ บวก ห้า ได้ สิบห้า นะคะ ชุดนี้ก็เป็นตัวเลข สองเก้าศูนย์ห้า เราก็มาทำการจับแยกนะคะ ได้เป็นตัวเลข สองเก้า สองศูนย์ สองห้า ไม่ปักหลักนะ แล้วก็เป็น เก้าศูนย์ เก้าห้า นะคะ แล้วก็ ศูนย์ห้า ตามนี้ แล้วก็ สาม ตัวนะคะ ก็จะมีตัวเลข สองเก้าศูนย์ สองเก้าห้า สองศูนย์ห้า แล้วก็ตัวเลขสุดท้าย เก้าศูนย์ห้า นะคะ เอาไว้เป็นแนวทางงวดชดเชยวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ สำหรับในรอบนี้ก็จบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ